รู้สึกผมใหม่แม่ของเรานะคะ หยุดหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ
หยุดเลย น้องปล่อยน้องปล่อยผม ปล่อยผม
ไปทำไม
ปล่อยผมแล้วไปยืนข้างแม่
มันยาวแล้วไอ้รุ่นผมมันยาวกับแม่แล้ว
แฝดนะคะฝาแฝด
นุ่นผมยาวแล้ว
แม่สวยอ่ะ
เหมือนไอ้นุ่นตอนนั้นเนาะตอนที่ว่า
แม่ยืดได้บ่
ยืด
ไอ้รุ่นว่าทำไม่ได้เป็นไง
อันนี้ยืดนะ ถ้าไม่ได้มันก็เป็นอย่างนี้แหละ
ใครขายน้ำอ้อยขายน้ำอ้อยให้ใคร
ถ้าไม่ได้มันก็เป็นอย่างนี้เลยเพราะไม่ยืด
ไม่ขายน้ำอ้อยให้ใคร
โอ้น่ารถโอ้โอน ไปส่งน้ำให้พี่ด้วยนะ
ไม่ส่งน้ำอะไร
สั่งน้ำมา
สั่งน้ำอะไร
ก็ซาเล้งพี่อ่ะมันขี่ไม่ได้หนูจะไปซื้อน้ำมันขี่ไม่ได้ไม่รู้หมอ
ขับรถเองก็ขับไปซื้อเองดิ
ขับอะไร
ขับรถไปซื้อน้ำ
ซื้อมาแล้ว
เหรอ
อืม ล้างบ่
ครับ
หายเย็นยังโอ้หายร้อนยังหายเย็นยัง ไม่ร้อนหรอกจัดไป นี่นะคะเราสั่งน้ำน้องเคยนะคะ เราสั่ง รู้สึกรู้สึกว่าเรา
บ้าน
แพ็คจักบาท
จาก รู้สึกว่าคนซื้อจะจะแถม สั่งมาห้าแพ็ค นี่นะคะเจ้าชาไทยเจ้าชาไทยนะคะ
ว่าจะได้แต่ละคัดเหรอพี่
ไอเสื้อนี้ใช่ไหมไปไปรีวิววันนี้
พูดผิดพูดถูก
เป็นยังไงวันนี้
เขา
โอ้พี่เหนื่อย
ไปงานบุญดิ
พูดก็ พูดประโยคนั้นนะคะให้พูดนะ
เขามีสคริปต์ให้พูดใช่ไหม
นี่ นี่ พูดแล้วเราจำไม่ได้ก็ <laughs> พูดใหม่เอาใหม่
เอาใหม่ <laughs> เหมือนเหมือนแบบ
กดดันไหม
moment แบบว่าเหมือน
มันน่ากดดัน
เหมือน moment เหมือนแบบไปถ่ายหนังถ่ายอะไรใช่ไหม
เฮ้ร้อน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 
โยเกิร์ตนั่งดีๆดิ นั่งดีๆดิ
มีแถมไหมนี่เสื้อ
ได้มาสองตัวเองพี่
ได้มาสองตัวเสียดายนะคะ
รู้ว่าน้ำปั้นแม่ไม่มี
อันนี้เป็นคูโบต้าใช่ไหม
ใช่ เสื้อตัวใหม่
ตัวตัวใหม่ เออใช่เพราะตัวเก่ามันจะเป็น
อันนี้คูโบต้าหัวรถไถเล็ก
เออ
คุ้มเลยอ่ะเติมน้ำมันหนึ่งพันไปได้ตั้งสามวัน
เหลือไหมฮะ
เติมน้ำมันตั้งสามร้อย
รอ
เออเหลือตั้ง
เออ ไปไป
เติมน้ำมันหนึ่งพันคุ้มเลย
เอาไว้พี่เป็นละ
เอาไอพี่เป็นล้อ
ขับได้ตั้งสามวันน้ำมันยังไม่หมดเลย
นี่นะคะ
เอาไปเอาไปเลยเนาะ
หนึ่งพันอ่ะ
เออพอจะเอาไปเลยเนาะ
เออพอจะเอาไปเลยเนาะ
อะไร
เอามันคุ้มไงขับได้หลายวัน
เอาเติมตั้งแต่วันที่ค่อยจะใส่ที่แบบหมดถังอ่ะ วันที่ไปช่องโจมอะขับจากช่องโจมไปห้วยรถไฟแล้วก็กลับ
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามาถามสาวแม่ไม้คู่
ไม่ก็คือแบบ
ไอ้จิ๊บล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 บ
ทรงผมแม่ทรงผมใหม่รู้สึกจะเป็นเด็กวัยละอ่อน
เคยดูหนังไอ้ปอบหยิบไหม
ไอไอ้นุ่นว่าอะไรนะ
แม่มันดูมันเอาเปรียบเอาแม่ไปเปรียบกับปอบหยิบอ่ะ
ไม่เย็นนั้น เย็นนั้นชื่ออะไรวะเยายปอบหยิบอะ
ที่ทำแบบแล้วแล้ว
<laughs> ลับลับ
ไอ้ที่เราดูที่มันเอาไอ้
ที่ยาย
เอา
อะไรเงี้ย
แก่ๆ
ลับลับอะไร
ที่ลงในโอ่งแล้วเหรอ
เออยายลงในโอ่ง
ยายอะไรวะไม่ในหนังมันชื่ออะไรวะ
หนูบอกแล้วว่าพี่ใครชอบผมไหมแม่
ไม่หนูแม่หนูชอบ
พี่อยู่มาแปดปีอ่ะครั้งแรกแล้วนี่
อย่าแซวทรงผมอย่าแซวหน้าหมาหนู
อย่าเจอทรงผมหนู
เจ๊เปิด
ถูกแล้วแม่ถูกกับแม่ออนแล้ว
แม่
ไปค่ะ
พรุ่งนี้เดี๋ยวนี้ได้ผมสวยๆเดี๋ยวถ่ายรูปด้วยว่าเสร็จ
คุณแล้วผมตัวเองยาวแล้ว
ก็กลับมาจากเที่ยวนะคะเที่ยวได้ก็ล้างรถได้นะคะทุกคน
นี่
พนักงานพนักงานช่วยเปิดปิดน้ำ
ปิดปิดปิด
ชมนขี้เหร่มากเลยอะไอติม
ปิดแล้ว เที่ยวไหนล่ะ
สไลด์ครับ
ไม่มีคนเลย
ไปขโมยสไลด์ไปปะ
ครูอ่ะพี่
ครูครูอยู่ไอ้ครูน้อยๆสีชมพูอ่ะโอนอยู่ตรงโอ่งตรงนั้นแหละ พี่รู้สึกว่าพี่ไว้ตรงนั้นเอง นะคะแต่เราไปดูภายในกันเนาะ นี่นะคะรถเรารถเราก็อีกนิดหนึ่งก็จะเป็นรถของสาวนุ่นแล้วนะทุกคนเพราะว่าสาวนุ่นออกไปขับใช้งานทุกวันไม่เคยได้หยุดเลยนะคะทุกคนก็จะประมาณนี้นะ ไม่มีอะไรมากนะคะภายในคือรักษาได้ดีมากเยี่ยมแต่คือฉันอยากจะบอกว่าฉันดูดฝุ่นมา แล้วนะคะแล้วคุณเธอก็เอาไปนะคะเออตามเรื่องมันค่ะ เนาะ ก็อันนี้เป็นเบาะรองนั่งของเรานะคะแต่ เสื้ออีกอย่างวะ เสื้อบ่าวนนนะคะตัวนี้ สั่งมา เอาสั่งให้ จึกจึก ใครให้นนล้างรถ เร็ว ยุ่ง <laughs> รู้จักคนป่วนบ่
ฮะ อะไร เครื่องสูบเดียวอะเครื่องอีแท็ก
หัวรถไถน่ะ
หัวรถไถอีแต๊ก
หัวรถไถแจ็คแล้วเขาก็ทำเป็นเครื่องปั่น
เขามาทำเป็นเครื่องปั่นไฟ
อ๋อข้างหน้า
เขาเขามีกี่กี่สคริปต์ให้เราพูดกี่ประโยคกี่คำถาม
หกหก
หก
หกอันนั้นอะอะไรนะหก หกแบบหกข้ออะ
หกข้อ
แล้วข้อมันก็จะแบ่งเป็น ซอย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 
ย่อยย่อยย่อยเอาย่อยย่อย <laughs> ย่อยย่อยมาใช่ไหม
นั่นแหละไอ้ ไอ้ย่อยๆอ่ะ
เป็นยังไงเขาเขาถามเราทั้งสองคนไหมหรือว่า
ไม่แบบให้เราพูดเอง
อ๋อ
นู่นลงคลิปให้เขาหน่อย
รู้สึกตื่นไหมรู้สึกตื่นกับ กับคำถามไหม
ไปได้ไหม ที่เรานะ อันนั้นเลยก็มันเป็นหลายคลิปเนี่ยกว่าจะผ่าน
ไปดูสวนนุ่น
ร้องไห้แล้วนนท์น่ะพูดผิดอยู่นั่นแหละ
นนลงคลิปให้เขาหน่อย
ไม่ฟัง เขามาจากคูโบต้าปทุมธานี
เออเสื้อนี้สวยอะ
ให้ใส่สบายด้วย
ไม่ให้เป็นใจอยู่ลาเตียแต่ไปเลยเปียบานอ้อ
ให้นนท์ใส่ดูนนท์ใส่คือจน เฮ้ย
อันนั้นสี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 บน
อันนั้นมันอีกหนึ่งอันเนี้ยอันเนี้ยสวยสีเทา
อันนั้นมันสีดำ
อันนั้นมันสีดำ ควายควายเยนั่นน่ะเข้าสวนเป็นรอบที่สี่แล้ว
ปลามุ้ยนะ
ไม่ไม่ใช่ควายอืม
อันนี้คือ
ใครวิ่งดินตรงนี้ มาดูครับ
ที่เดินกัน
ไม่หนิง
คือเดินไม่ได้
เตะไม่เห็นผ่านนะฝั่งนี้นะน่าจะฝั่งนู้นแหละแค่
ดูได้ เดิน คือไม่คือจะไทยตัวละไงแล้วสิบโมงสิบโมง
มาดูนะคะทุกคนเดี๋ยวเราก็ขับเสร็จเราจะให้
เอ๊ะ เดี๋ยวเออเปิดเปิดน้ำให้พี่หน่อย
เราจะให้ให้อาให้อาให้อา ไป เราจะให้บ่าวนนท์ไป้ส่งน้ำเราที่บ้านด้วยนะคะทุกคน
เย
ที่แรกก็ว่าจะเอาซาเล้งเยโบไปซื้อน้ำที่
ออฟอยู่เกิดเอาน้องออก
สาธิตนะคะแต่ว่า ซาเล้งมันพังค่ะทุกคนแบตมันหมด
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
ก็เลย <laughs> ไม่ต้องช่วยเดี๋ยวนนท์ทำเอง ไปเลยไปอาบน้ำเลย
แก้งานเป็นชั่วโมง
ดู ก็สำหรับคลิปนี้เราก็ฮะ
พี่เอาอะไรติดเนี่ย
ไม่รู้อ่ะนั่นแหละพี่ไม่รู้อ่ะ ถ้าเป็นเหมือนกาวเหมือนอะไรเนาะ
อืม
ถ้ามันก็ล้างไม่ออกไหม
ไม่ออกเลย ยับนะ
พี่ปูอ่ะ เขาอ่ะ ปวดขี้กับพี่วุ้นเส้นใช่ไหมแล้วเขาก็ขับ
ปวดขี้
เออเขาขับรถกระบะหนี
เออ เกียด
เหี้ยไป
เกียดอะไร นู่นดูหลานเลย
สไลด์มาดีเร็ว
นู่นดูหลานเลย